สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แดดร่มลมตกนะคะริศพาเพื่อนๆมาริมคลองผดุงกรุงเกษมค่ะ เรือไฟฟ้านะคะกำลังวิ่งมาที่ท่าเรือเทเวศร์ค่ะตรงนี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานนะคะช้อปชมชิลริมคลองผดุงกรุงเกษม ตรงไปข้างหน้าเป็นตลาดเทเวศร์นะคะ เมื่อเช้าหาต้องนานนะคะ ว่างานเขาจัดตรงไหนนะคะ ริมคลองผดุงกรุงเกษม เพราะว่าคลองผดุงกรุงเกษมเนี่ย ถ้าเราไปทางนี้จะยาวไปถึงหัวลำโพงตรงนู้นเลยนะคะ เรือไฟฟ้านั่งฟรีนะเพื่อนๆ เราสามารถมาเที่ยวได้ไอ้ตรงนี้เขาเป็นทำเป็นทางลอดด้านล่างอะค่ะ ทำลอดด้านล่างใต้คลองนะคะ แต่ดึกๆลิก็ไม่แนะนำให้เดินนะอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราเข้างานกันดีกว่า ตรงนี้นะคะเป็นแยกประชาเกษม ก็คือถนนกรุงเกษมนะคะ ถนนกรุงเกษมตัดกับถนนประชาธิปไตย ตรงไปด้านนี้ออกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วนะ แล้วก็ ตรงฝั่งนี้นะคะ ที่ลิศเดินมาเนี่ยด้านหลังเนี่ยเป็นคุรุสภาค่ะ คุรุสภานี่ก็จะเป็นถนนนครราชสีมาค่ะเพื่อนๆวังแดงนะคะ นี่เป็นโถงอาหารเถาสุก เดี๋ยวเราต้องข้ามค่ะ เพราะว่าไปข้ามกลางสะพานมันก็อันตรายนะคะ รถวิ่งไปวิ่งมา งานอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ ของกินเพียบเลย ไฟเขียวค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ารถวิ่งมั่วตัวมาก เพื่อนๆมา จากอนุสาวรีย์เนี่ยสายสิบสองเนี่ยมาถึงเลยนะคะ ใกล้เลย ให้ดูนิดนึงดีกว่า มีมีคอนเสิร์ตด้วยนะ มีการแสดงต่างๆค่ะ การแสดงโขนงานเนี่ยจัดตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันที่ลิศมาเนี่ยวันที่ สิบสอง ค่ะ สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงเย็นได้แล้วนะคะ เกือบเกือบห้าโมงแล้วล่ะ ฟ้าเขาจะครึ้มๆนะ ก่อนหน้านี้สักสองชั่วโมงเนี่ยฝนตกค่ะ ขอบคุณค่ะ นานๆจะมีคนใจดีนะคะ หยุดให้ข้าม เพราะว่าทางเขาอะเลี้ยวซ้ายเขาจะผ่านตลอดไงคะ เขาก็เขาก็บางทีเขาหักเลี้ยวมาแล้วถึงเจอเรานะคะ
ได้มือถือเขา
อ่า เริ่มเลยค่ะ
เลิฟอะไรอย่างเงี้ย
ปลาโป่งนะคะ
นะคะลูกละตัวจ้า ยาเข้าไปโรงแรม
ตุ๊กตาเพียบเลย เพื่อนๆฝั่งตรงข้ามฝั่งโน้นอะ หากเพื่อนๆมานะ ตอนช่วงกลางวันน่ะ หรือว่าช่วงเย็นก็แล้วแต่ค่ะ ร้านที่อยู่แถวเทเวศเนี่ยอร่อยเกือบทุกร้านเลยนะ เข้าไปได้ถ้าไม่รู้จักร้านไหนนะคะ ลองเข้าไปทานได้เกือบทุกร้านอร่อยไม่ผิดหวังค่ะ เป็นแหล่งของกินเก่าแก่นะคะ ย่านเก่าแก่โบราณ ซึ่งตอนนี้ก็พ่อค้าแม่ค้าก็น้อยลงแล้วนะ ทางสตรีทฟู้ดริมถนนอีกอีกเส้นหนึ่งเส้นสามเสนนะคะ เมื่อเช้าที่ริศมาก็ร้านค้าหายไปเยอะค่ะ แต่ความอร่อยเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เข้าร้านไหนก็ไม่ผิดหวังตั้งแต่ข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดงฉ่ำๆนะคะ ของนายกิ้ว อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นกระเพาะปลาเทเวศนะคะ กระเพาะปลาเทเวศอยู่ฝั่งอีกฝั่งคลองหนึ่งค่ะ เขาเรียกถนนลูกหลวงค่ะ เป็นถนนขนานกันนะคะ ตรงริมรั้วตึกแดง เอ้ยเขาเรียกวังแดงค่ะเพื่อนๆ ของอร่อยเยอะมาย่านนี้ไม่ผิดหวัง เสื้อผ้า ยังดีนะฝนหยุดให้ อ่านี่มีป้อนอาหารสัตว์ด้วย เมื่อเช้าลิศมาที่นี่นะคะ ได้ได้ไข่ไปด้วยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ซื้อไข่จากตลาดเทเวศกลับบ้านดีนะไม่ไม่ไม่แตกนะคะ เนี่ยซื้อร้านฝั่งตรงข้ามเนี้ยค่ะ
เป็นเครื่องเงินจากโรงงานทำจากเงินแท้ทำจากเศษเงิน จากราคาสองร้อยกว่าสามร้อย นำมาขายเพียงร้อยเดียวครับ
ขนมสิบบาท กระเป๋านะคะเพื่อนๆกองเลยเลือกเอานะคะ ใหม่ ใบใหญ่ๆก็มีนะคะเนี่ยเป็นเป้เลย
หนึ่งเทป
อ่าไปเก็บตังค์เลย ห่านห่านเขาเรียกห่าน เขาเรียกห่าน
จะ ร้อยเดียว เริ่มเลิกงานนะ คนเยอะ เห็นน้ำเป็นแพ็คๆแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ได้สั่งน้ำไว้สิบ สิบแพ็คส่งน้ำนะคะ โทรมาตั้งแต่แปดโมงเช้าจนตอนนี้นะคะ ห้าโมงแล้วยังน้ำยังไม่ถึงเลยค่ะ <laughs> เอ่อ ทางบริษัทเขาเปลี่ยน เปลี่ยนคนส่งค่ะเพื่อนๆ ถามทางกันตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ จนตอนนี้ก็ยัง ยังไม่ได้ของที่เราสั่งเลยค่ะ คือเอามาส่งแล้วรอบนึงนะคะ ตอนประมาณสี่โมงกว่า ส่งผิดค่ะ ส่งผิดเดี๋ยวต้องกลับมาเปลี่ยนอีกรอบนึง บ่นเลยลิศ <laughs> รับสายแล้วแล้วเหนื่อยอ่ะเพื่อนๆ เริ่มเข้ามาในของกินแล้วนะ รีเทคตัวเองหลายครั้งมากค่ะ เพราะว่าผ่านน้องๆอ่ะ <laughs> เขาจะพูดคำด่าคำไง เราก็ต้องคอยตัดออกนะคะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ ขายดีเชียว เอารายการลิ้นติดโปรนะคะ โค้กตรงนี้เป็นท่ารถนะคะ ท่ารถสายห้าสามอะค่ะเพื่อนๆ ห้าสามรอบกรุง แล้วก็มีปอสามสามด้วยนะ ขนมไทยสามพี่น้อง จริงๆแล้วหันไปทางนี้คนเยอะเลยนะ แหม
แม่ขาโยกไปด้วยโยกไปด้วยทอดไปด้วยโยกไปด้วยนะ
เดี๋ยวให้ดูฝั่งตรงข้ามนิดนึง จะมีร้านนะคะ แล้วก็มีโรงแรมด้วย หมุนให้ดูค่ะ เออตรงนี้คนแน่นค่ะ ตรงช่วงของกินเนี่ยคนเยอะ
มีตั้งเจ็ดวัน วัน
คนเยอะมาก เออ
นั่นไง
อ่า นี่ไดฟูกุค่ะ
ลูกเธอกินไหม ที่โรงยางอ่ะมันขาย
ข้าวเหนียวมะม่วง อ่า หอยใหญ่นะคะ ยำแซ่บซีดค่ะ นี่ของกินน่ากินค่ะเพื่อนๆ
มัวตะเล็ง
สายสามสามไปไหนเนี่ย บางลำพูสนามหลวงปทุมนะคะ แยกสวนปากเกร็ด ปากเกร็ดมาเที่ยวได้นะ โรตีสายไหม ฟาริดาแบม
ก่อนได้เลยครับโรตีสายใหม่ไหมครับแป้งใหม่ๆร้อนๆเลยครับ ก่อนได้เลยจ้าชุดละสี่สิบบาทจ้าสามชุดร้อยจ้า
เด็กกำลังเลิกเรียนด้วยค่ะเพื่อนๆตอนนี้ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลย บังโซฟ ยังไม่เจอห้องน้ำนะ
รับติดฟิล์มเซรามิก
แต่ว่าจัดแบบนี้น่าจะมีเป็นรถนะคะ
รับติดฟิล์มเซรามิก ตกไม่แตกทุกรุ่นนะคะ
ไข่ปลาหมึก
รับติดฟิล์มเซรามิก ตกไม่แตกทุกรุ่นนะคะ
อ่า แม่ค้าน่ารัก
รับติดฟิล์มเซรามิก
พูดเพราะ
ตกไม่แตก
ยกมือไหว้นะคะ แบบคุมอารมณ์ดีค่ะ บางทีอากาศร้อนๆนะคะ
รับติดฟิล์มเซรามิก ตกไม่แตกทุกรุ่นนะคะ รับติดฟิล์มเซรามิก ตกไม่แตกทุกรุ่นนะ
ข้าวมันไก่เคาะโต๊ะ นี่นี่นี่ เพื่อนๆ สิบบาทค่ะเนี่ย เคาะโต๊ะ
รับติดฟิล์มเซรามิก ตกไม่แตกทุกรุ่นนะคะ
เคาะโต๊ะที่ข้างๆห้างอิมพีเรียลนะคะ อิมพีเรียลสำโรงอ่ะเพื่อนๆ
ทุกรุ่นนะคะ
นกข้าวมันไก่เคาะโต๊ะ
รับติดฟิล์มเซรามิก
สิบบาทยังมีให้ทานนะคะ
รับติดฟิล์มเซรามิก
ซูชิ
รับติดฟิล์มเซรามิก
โชคอำนวยทำได้อลังการมากเลยวันนี้ อันนี้เป็นทาโกยากิค่ะ สิบฟรีหนึ่ง ชิ้นละห้าบาท ลูกละห้าบาท อันนี้ไก่นะคะ บางจ๋าไก่ย่าง คนแน่น อันนี้เป็นเคบับค่ะ เคบับกินแบบเนี้ย ริมถนนอย่างเงี้ยยังร้อนนะเพื่อนๆ ยังได้กินของร้อนๆนะคะ เคยซื้อในห้างกินอ่ะ เย็นเฉียบเลย นี่หอยทอด ยี่สิบห้า บาทค่ะ หอยทอดพอเพียงนะคะ หอยทอดพอเพียงนะคะ รสชาติถูกปากราคาสบายกระเป๋า หอมๆค่ะ ได้กลิ่นแป้งทอดน้ำมันแล้วก็ถั่วงอกนะคะ อันนี้เป็นคอร์นดอก ไก่เกาหลีนะตือค่ะ อวบๆ สามสิบเก้า บาท สวยมากเลยอ่ะ อยู่ข้างลูกชิ้นนะคะ สีส้ม สีเหลือง สายห้าสามเนี่ยนั่งเที่ยวรอบเมืองได้นะคะ ไปหัวลำโพง ไปเยาวราช ลูกชิ้นหมู ลุงแกะนะคะ ไก่ย่างลุงแกะค่ะ แสงสวยจังเลย แวะขึ้นไปบนสะพานถ่ายรูปได้นะคะ แต่ช่วงนี้สะพานสีเริ่มซีดแล้วค่ะ แดดจัดน่ะ เดี๋ยวใกล้ปีใหม่นะ ทาสีสวยๆ ถ่ายรูปเช็คอิน ฟินๆ กันในกรุงเทพนะคะ
ของกลับบ้านเลย
ริเวอร์เขาน่าจะทยอยจัดแบบว่าตามแนวคลองไปเรื่อยๆนะคะ ตรงแถวโบเบก็ว่างๆนะคะ
บาทเลยครับพี่หยิบแก้วตักได้เลยครับ
หนมหม้อแกงสมอไทยค่ะเพื่อนๆ
ตักได้หมดเลยจ้า
เป็นเหมือนของกินงานวัดอะค่ะ อันนี้เป็นท่าเรือนะคะ ท่าเรือเทเวศร์ พาลงไปหน่อยนึง มีเรือมาไหม นี่มีคนรอเรือนะคะ รอเรือรอรักนี่ อันนี้ลิส อ่า หัด หัดสะกดรอเรืออยู่นะคะ กระดกลิ้น เรือนี้ไปถึงหัวลำโพงนะ ไปลงหัวลำโพงได้ค่ะ สวย ฟรีนะเพื่อนๆ ก็จะมีเป็นรอบนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยถึง ถึงประมาณสักเก้าโมง แล้วก็มีรอบเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะ วันเสาร์ก็มีเดี๋ยวเพื่อนๆลองเข้าไปเช็คดูนะคะว่าเรือเนี่ยพิมพ์ search ใน Google ได้ค่ะ หรือว่าเข้าไปใน ในช่องลิศก็ได้นะคะลิศเคยถ่ายแบบพาล่องเลยตลอดตั้งแต่หัวลำโพงมาจนท่าเทวราชอะค่ะเพื่อนๆ จะมีคำอธิบายนะคะ คำอธิบายตรงท้ายคลิปหรือว่าตรงคอมเมนต์บนสุดเนี่ยลิศจะปักหมุดเอาไว้อะเพื่อนๆดูได้จะมีรอบออกนะคะ ว่าออกกี่โมงบ้างอะไรเงี้ย หรือไม่ก็เข้าไปดูใน เอ่อเว็บไซต์หรือเพจอะไรของเขาได้นะคะ พิมพ์ search หาใน Google ได้ค่ะ ก็จะผ่านสถานที่ต่างๆนะคะ สวยงาม กินอิ่มแล้วก็ขึ้นรถเมล์กลับบ้านได้เลยค่ะ ไปอุทยานร้อยปีท่าเทเวศด้วย ค่อยๆเดิน มะม่วงเบา เวลาเห็นพวกนี้แล้วเปรี้ยวปากนะคะ มีให้ชิมด้วยค่ะ เปรี้ยวปากทั้งๆที่กินก็ไม่เป็น นี่นี่ อันนี้ข้าวโพด burn cheese ค่ะ ชื่อร้านเอามันปะ มีข้าวโพดคลุกเนยด้วยนะ จิ้มจิ้มอยู่ ขนมจีนน้ำยา โห นั่งกินริมคลองฟินมาก หอมมากเลย
เพื่อสุขภาพ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โซคูค่ะ ร้านนี้ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ขอบคุณ
เรามีทั้งเทสนะฮะ อร่อยค่อยซื้อนะคุณพี่ เราเป็นส้มแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มาเลยครับ
อ่าโซคูค่ะ
มาเลยครับ
ไร่ส้มกวินภูเรือนะคะ เกี๊ยวทอด กะละแมแม่เป็ดโน่นร้านนู้นค่ะ ร้านนี้เป็นร้าน ร้านอะไรเนี่ย สินค้าทอดนะคะ สามชิ้น สามตัวยี่สิบบาท
เรียกตัวเอง
เข้าไม่ถึง อันนี้ทอดไม่ทันเลยนะคะ โอ้ยเด็กๆเยอะค่ะ กะละแมแม่เป็ด
คนงานวัด
เขาย้อยเพชรบุรีนะคะ มีขนมหม้อแกงด้วย นี่นี่เพื่อนๆพาข้าวเหนียว เห็นแล้วอยากกินอ่ะ เม็ดพอดีคำนะคะ เขาทำเป็นลูกพอดีคำ พาข้าวเหนียวคือไส้กรอกอีสานค่ะ แล้วก็พวกเครื่องเคียงเขาสะอาด พวกขิง พวกพริกนะคะ เขาจะแพ็คเอาไว้เป็นห่อแบบซีลเอาไว้ต่างหาก หอยนะคะ มีแต่หอย ชื่อร้านนะ กระปุกละหกสิบเท่านั้น
สั่งได้นะจ๊ะยำฟรีจ้า
บายเจ๊ฝ้าย
ทานเลยกำนัน
อันนี้แคบหมูกระจก ทอดใหม่ๆเลยค่ะ แคบหมูแม่สมจิตนะคะ ไข่ปลาหมึก ไก่ย่างบางตาล บางตาลราชบุรีนะคะ
ไก่ย่าง
ผัดหมี่เมืองนนท์ค่ะ อืม หอมถั่วงอกจังเลย อันนี้ปังเวอร์นะคะ ไส้ทะลัก ยี่สิบห้าบาท ข้าวเหนียวมะม่วงกล่องละ ยี่สิบห้าบาท อันนี้เป็นผัดไทยค่ะ ผัดไทยรถถังนะคะ หอม ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นบายลุงต้อง พรมเช็ดเท้า นี่ ด้านนี้ก็มีค่ะ จะเป็นพวกของใช้ต่างๆนะคะ อันนี้นกกระทาหันค่ะ กลับมาฝั่งเดิมนะคะ ของกิน
เลือกได้ทำได้จ้าสิบบาททุกหมายเลยค่ะ
หมูทอด คนเยอะอ่ะที่นี่เพื่อนๆ ไอศครีมโบราณนะคะ
ดูก่อนได้ค่ะ อ่ะดูก่อนได้เลยจ้า ติดให้เลยนะคะ
ไอติมย่างเนยค่ะร้านนี้ ป้าย้อยหมูสโลง มีหมูสโลงมีถุงทองค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นี่ป้าย้อยนะคะ หมูสโลง โอ้ยหมูสโลงแพ้หมูสโลงร้านนี้ค่ะ เอาเอากล่องหนึ่งค่ะ
เคยเจอกันเนาะ
เจอกันหลายรอบค่ะ ที่กุฎีจีน แล้วก็ที่เอ่อสะพานพุทธ
ค่ะ ได้หนูเอา
ร้านนี้อร่อย น้ำจิ้มอร่อย เท่าไหร่คะ สี่สิบ มีขนมปังหน้าหมูด้วย
ค่ะ เอาวันนี้สั่งค่ะ
ป้าวางไว้ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ
เพราะว่า
อ่า นาฬิกาก็มีนะคะ ทอดมันยกนิ้วค่ะ กวนฮะเฮงเป็นซาลาเปาค่ะเพื่อนๆ ขนมโตเกียว มีรถห้องน้ำอยู่ทางด้านนี้นะคะ หนึ่งคัน ขนมเบื้องยวนค่ะ ของกินงานวัดนะ ของกินงานวัด ของกินงานอีเวนต์ อ่า นี่เป็นขนมบ้าบิ่นค่ะ น้ำนะคะ น้ำมะเม่า วิสาหกิจชุมชนนะคะ ตรงนี้ พลังพระนคร
น้องตะวันกับน้อง นัดแม่เล็กยังไม่ได้เลี้ยงน้ำนะเดี๋ยวก่อนนะลูก แม่เล็กเลี้ยงน้ำนะลูกนะ
บ้านขนมคุณสุค่ะ มาล่า <laughs> เนี่ยเมื่อเช้าลิศพาเพื่อนๆเดินนะคะ เทเวศด้านนอก ด้านทางข้างนอกนะคะ เดี๋ยวพาออกไปให้เห็นนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เดินออกมาแล้วค่ะ วัดนรนาถสุนทริการามนะคะ เนี่ยตรงนี้คือแยกเทเวศค่ะ ใครดูคลิปลิศก่อนหน้านี้นะคะ จะเห็นว่าเมื่อเช้าลิศมาเริ่มคลิปแถวๆนี้ค่ะ ตรงไปก็เป็นแยกบางขุนพรหมนะคะ ไปวัดอินทร์นะคะ วัดอินทรวิหาร หลวงพ่อโตองค์สูงๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราปิดคลิปกันตรงนี้ดีกว่า ท่านไหนที่มาเที่ยวได้มานะคะ นั่งเรือไฟฟ้ามาก็ได้ หรือว่าจะรถเมล์ก็ได้ค่ะ งานจัดนะคะ ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดูฝาท่อค่ะเพื่อนๆ คลองของฉัน เมืองของฉัน วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ